สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AMOS The Series ครับ ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการวาดรูป latent variables นะครับ หรือที่เรียกชื่อไทยว่าตัวแปรแฝงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัวแปร latent variables นะครับ เป็นตัวแปรแฝง ซึ่งผู้วิเคราะห์หรือผู้วิจัยนะครับ ไม่ได้เก็บข้อมูลมาโดยตรงครับ คือจะไม่มีอยู่ในชุดข้อมูล S P S S file ของท่านครับ สัญลักษณ์นะครับจะใช้เป็นรูปวงกลมหรือวงรีนะครับ จะต่างจาก observed variables นะครับที่ใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เรามาดูสิครับว่าตัวแปรแฝงเกิดจากตรงไหนได้บ้างครับ อันดับแรกครับ ตัวแปรแฝงอาจจะสร้างมาจากตัวแปรที่ท่านเก็บครับ ตัวแปร observed variables นะครับ มาจัดกลุ่มด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ตัวแปร x y z เนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรที่มีเนื้อหาคล้ายๆกัน เราก็ทำการรวมตัวแปร สาม ตัวนี้เข้าด้วยกัน มาเป็นตัวแปรแฝงครับ ที่เรียกว่า latent variables ได้ครับ เราจะเรียกว่าตรงนี้ว่าเป็น factor หรือเป็นปัจจัย หรือเป็นองค์ประกอบก็ได้ครับ ที่เกิดจากตัวแปรที่ท่านรวมเข้าไปด้วยกันครับ อันที่ สอง ครับ อาจจะเกิดเป็น measurement error หรือค่าคลาดเคลื่อนครับ เช่น regression นะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับ y hat บวก error ครับ คือท่านจะมีตัวแปร y ตัวแปร x ในชุดข้อมูลของท่าน แต่ท่านจะไม่มีคอลัมน์ที่เป็นตัวแปร error ครับ error term ที่เกิดจากการทำ regression นะครับ analysis ก็ถือว่าเป็น latent variable เช่นเดียวกันครับ ส่วน graphical tools ที่ใช้วาดตัวแปรแฝงนะครับ แน่นอนครับจะต้องเป็นเครื่องหมายวงกลมหรือวงรีนะครับ ที่เรียกว่า draw unobserved variables นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยโปรแกรม amos กันนะครับ อันนี้คือหน้าจอ amos ของท่านนะครับ วิธีการวาดรูปตัวแปรแฝงหรือ latent นะครับ เอาเมาส์ไปคลิกตรงที่รูปวงกลมครับ คลิกปุ๊บ ท่านก็สามารถกดลากได้เลยครับ อ่า สมมตินี่คือตัวแปรแฝง ท่านจะลากวงกลมใหญ่วงกลมเล็ก ไม่เป็นไรครับ อ่า คลิปนี้สอนวิธีการสร้างเฉยๆนะครับ อ่า สร้างเสร็จปุ๊บ อ่า สมมติเรามีตัวแปรแฝง ห้า ตัวนะครับ เราก็ต้องตั้งชื่อตัวแปรแฝงครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าชื่อตัวแปรแฝงมันไม่ได้อยู่ในชุดข้อมูลของท่านนะครับ ท่านต้องทำการตั้งเอง วิธีการตั้งชื่อนะครับ คลิกเมาส์ที่รูปเครื่องหมายนิ้วชี้นี่แหละครับ กดคลิก แล้วไปคลิกที่ตัววงกลมที่ท่านจะตั้งชื่อนะครับ คลิกเสร็จปุ๊บ ให้กดคลิกขวาครับ มันจะมีคำว่า object properties ครับ คลิกเลยครับ อ่า แล้วจะมีคำว่า text ตรงนี้ครับ variable name ท่านก็สามารถตั้งชื่อสมมติเป็น error term อ่าก็ตั้ง e r error e r r o r ครับ แล้วท่านก็กดปิดได้เลยครับ ตอนนี้ตัวแปรแฝงตัวนี้จะมีชื่อ error term ครับ หรือเป็นตัวองค์ประกอบที่รวมกันเป็น factor ท่านก็ไปคลิก แล้วก็กดเมาส์เลือกนะครับ คลิกขวาครับ object property เช่นเดียวกันครับ สมมติเป็น factor ก็ได้ครับ เป็นเป็นปัจจัยหรือเป็นองค์ประกอบก็ได้ครับ factor แล้วก็กดปิด อ่า ท่านก็ตั้งชื่อได้หมดเลยครับ จริงๆ แล้วอย่างที่บอกครับตัวแปรแฝงเนี่ยมันมันไม่มีอยู่ในชุดข้อมูลของท่านเนี่ย ท่านจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ ขอให้ท่านไม่สับสนว่าวงกลมนี้ชื่ออะไรนะครับ ในคลิปการสอน amos ที่เมืองนอกสอนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยตอนหลังเราจะมีวงกลมเยอะไปหมด เต็มไปหลาย ๆ ในในแผนภาพของท่านนะครับ วิธีลัดนะครับ ให้ท่านไปกดที่ plug in ตรงนี้ครับ menu bar ข้างบนครับ plugins ปุ๊บ มันจะมีเขียนคำว่า name unobserved variables ครับ โอเคนะครับ plugins แล้วก็ name unobserved variable ครับ ท่านคลิกปุ๊บ มันจะตั้งชื่อตัวแปรแฝงที่ท่านเผลอลืมตั้งก็ให้หมดเลยครับ เพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดในการรัน amos ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ การใช้ amos ในการสร้างตัวแปรแฝงไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ